สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Yexayaeaja Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว สินค้าที่เราซื้อมาจาก ออนไลน์นะคะ เว็บออนไลน์นะคะ นี่เลย เป็นสายยางฉีดน้ำ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเลยนะคะ ว่าสายยางฉีดน้ำที่เราสั่งมานี่มันจะแบบคุณภาพเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะ นี่ ว่ามันจะยาวเท่าไหร่ยืดยังไงวัสดุดีไหมนะคะ ในราคา สามร้อย บาทรวมส่งนะคะ เอฟ ซี Yexayaeaja Channel เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ ว่าสายยางที่เราซื้อมา ดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ดีส่งคืนได้ไหมเนี่ย นี่นะคะ เป็นอย่างไร สีสันตรงปกนะคะ สีน้ำเงินตรงปกนะเอา นี่ สายยางฉีดน้ำของเรา โอ้โห แบบนี้นะคะ แบบนี้เน่เน่เน่ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันเลย ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ในหนึ่งกล่อง มีหัวฉีดหนึ่งอันนะคะ หัวฉีด คุณภาพก็โอเคนะคะ สวยอยู่นะเนี่ย แบบเนี้ย วัสดุ พลาสติก นะคะ เป็นพลาสติกตรงนี้มีหัวเปิดปิด มีหัว center ตรงนี้นะคะ นี่เขียนว่า center มี center มี flush นะคะ มี flush แบบ น้ำแรง แล้วก็มีแบบ shower ด้วย หมุนได้นะคะนี่ แล้วก็มีเจ็ต มีพลังเจ็ต มีหลายอย่างมากเลยนี่เพื่อนๆ มีตรงนี้คำว่าเจ็ตด้วย แล้วก็ mist นะคะ mist mist แล้วก็ full โอ้ยมีหัวปรับหลายระดับมากเลยค่ะ หลายแบบ หลายฟังก์ชันนะเนี่ย ถ้าเราฉีดไปแล้วมันก็ ปรับหมุนเป็นอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งแบบเวลาเราฉีดก็ฟูเป็นหัวฟูหัวตรงหัวแรงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เพื่อน เดี๋ยวเรา มาทดสอบดูนะคะ แล้วก็ให้ใบอะไรเรามาอีกหนึ่งใบ Magic Hose มันเขียนว่า Magic Hose ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งหลายก็ ไม่มีเวลาไปอ่านแล้วก็ไปแปลหรอกนะคะ ช่างมัน มันเป็นกระดาษที่ส่งมาให้เรา แล้วก็มีหัวน็อตนะคะ นี่หัวน็อตมีแบบมีน็อตสามอัน สกรูเอาไว้ต่อกับท่อน้ำแน่เลยแบบนี้นะคะ น่าจะแบบ เสียบกับหัวก๊อกน้ำแล้วก็ขันขันขัน แล้วอันนี้มันคืออะไร <laughs> อันนี้มันคืออะไร มันน่าจะเป็นตัวต่อตัวนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ แม่บ้านอย่างเราต้อง ต้องลองทำเองนะคะ เนี่ย ลองทำไม่ได้แล้วค่อยไปเรียกพ่อบ้านมานะคะ อันนี้เราแกะมาดูรีวิวมันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง มีสามอันแล้วนะคะ มีหัวฉีด มีที่ใส่หัวก๊อก แล้วก็มีตัวนี้ที่ต่อกับสเปรย์นะคะ นี่ แล้วมาดูสายกันเลยค่ะ สายยาง สายยางของเขา ข้างนอกมันจะเป็นเหมือนผ้าๆนะคะ เป็นผ้า เป็นผ้าแบบนี้เลย นี่ค่ะ เนื้อ เห็นไหมเอ่ย นี่ หัวจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ มีสองท่อ กล้องซูมจะชัดไหมเนี่ย นี่แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นผ้า เราสั่งมาทั้งความยาวสามสิบเมตรนะคะ ก็น่าจะสามสิบเมตรแหละ มันคงไม่หลอกเราหรอกค่ะ <laughs> นี่นะคะ ความยาว ก็ยาวเยอะอยู่นะคะ เอฟ ซี สามสิบเมตร นะคะ ยืดความยืดหยุ่นของเขานะ เดี๋ยวสมมติว่าเอาไม้บรรทัดมาวัดก่อนนะคะ แต่ถ้าหนึ่งฟุต อันนี้คือหนึ่งฟุต หนึ่งฟุตประมาณนี้ มันจะยืดได้ขนาดไหน โอ้ ยืดได้เยอะอยู่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ฟุตหนึ่ง อันนี้ฟุตหนึ่ง ยืดออกมาก็ เอากล่องก่อน ยืดออกมาก็สุดแขนเลยค่ะ ฟุตหนึ่งยืดได้ประมาณหนึ่งวา จากมันหดเหลือฟุตหนึ่งนะคะ แล้วก็ยืดได้วาหนึ่ง นี่นะคะ เมื่อกี้ที่เราเอาไม้บรรทัดมาเทียบ อันนี้ฟุตหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ยืดมันปึ๊บ ได้ประมาณวาหนึ่ง สุดแขนเราพอดี สุดแขนอีกนิดหน่อย วาหนึ่งวาหนึ่ง ไม่ถึง ประมาณเมตรหนึ่งได้อะค่ะ ประมาณเมตรหนึ่ง หนึ่งฟุตยืดได้หนึ่งเมตร <laughs> ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นี่สรุปนี้นะคะ ก็คุณภาพให้สี่ดาวค่ะ สี่ดาว โอเคนะ ถือว่าใช้งานได้ค่ะ คงทนถาวรนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเองนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราก็มารีวิวสายยางน้ำยี่ห้อไอ้นี้แบรนด์ Magic Hose นะคะ โอเคค่ะ สมราคา สามร้อย บาทที่เราสั่งมาจากเว็บไซต์นะคะ เพื่อนๆสนใจก็ไปสั่งออนไลน์กันได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ สี่ดาวให้สี่ดาว ให้สี่ดาวเพราะว่าหนึ่งดาวก็คือตอนส่งมันแบบช้าไปนิดนึงนะคะ เอฟ ซี <laughs> วันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวสายยางฉีดน้ำยืดได้หดได้แบบนี้นะคะ <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ